อันนี้นะนี่ของผมนะทุกคนดูนะฮะเขียนเลขเดียวกันแต่ว่า เขียนคนละแบบกันดีนะทุกคนอันนี้ของแท้ฮะฉีดแบบเดียวๆให้ดูนะ Ahmad Musk กลิ่นที่แปดสิบสองนะครับกับช่องทองอันนี้ทุกคนเห็นไหมเขียนเขียนคล้ายกันเนาะกลิ่นที่แปดสิบสองนะฮะจัดไปฮะ มาลองดูว่าชอบตัวไหนมากกว่าอันนี้ไม่รู้แน่นอนมาดูกันว่าจะคล้ายกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ชอบตัวไหนมากกว่าโดยที่เราไม่รู้ว่าฮะเราไม่ได้โดนสะกดจิตก่อนว่าเฮ้ยมันคือของแท้มันต้องทนกว่ามันต้องดีกว่ามันต้องหอมกว่านะครับถ้าเราไม่ได้เทียบกับราคาดูเทียบที่แบบเป็นคุณภาพของกลิ่นจริงๆอ่ะนะครับเรามาดูกันว่าเขาจะชอบตัวไหนมากกว่านะฮะแล้วไม่มีการขีดไม่มีการอะไรแต่ผมอ่ะผมให้ทุกคนเห็นอยู่แล้วนะว่าแปดสิบสองอ่ะมันเป็นเลขเดียวกันแต่ว่ามันต่างกันนะครับมันเขียนต่างกันนะฮะถามความเป๊ะก่อนแล้วกันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ฮะในเรื่องความเป๊ะ
แปดสิบแล้วนะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะชอบตัวไหนมากกว่า ทุกคน <laughs> ทุกคนแปดสิบสองของผมฮะ Ahmad Musk ใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูเพราะถ้าของเคาน์เตอร์เลขแปดจะเป็นอย่างนี้ทุกคนดู
หมายสัญลักษณ์ไว้นี่ขีด
เห็นไหมอ๋อแล้วมีนี่ฮะน้องขีดเคาน์เตอร์ก็คือขีดข้างหลังไว้ด้วยเห็นไหมผมบอกแล้วนะฮะอันนั้นคนละ ห้าพัน ฮะของผมอ่ะถ้าร้อยมิลเท่ากัน สองพันห้าร้อย นะฮะถูกกว่าสองเท่า